เดี๋ยวก็พามาเดี๋ยวรอ ต้องแจ้งเตือนก่อนจะมา
สวัสดีค่ะ โอ้โห ขออนุญาตนะคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดหนึ่งนะคะ เปลี่ยนสถานที่กันนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เปิดงานตัวนี้เลย เสื้อชีฟองนะคะ ลูกค้า เสื้อ ชีฟองป้าย KWE นะคะ ลูกค้าได้ยินเสียงแอดมินชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวให้แอดมินเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ว่ากล้องไหมนะคะ ได้ยินเสียงครบถ้วนไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เปิดงานตัวนี้นะคะ KWE 711 กระสอบ 45 กิโล ตัวนี้นะคะ เป็นงานเสื้อชีฟอง C2 เป็น C2 ยังไงนะคะ ก็คือเป็นเสื้อ <laughs> เป็นเสื้อแบบนี้อ่ะเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อ
C2 นะคะ ลูกค้า เป็นเสื้อชีฟอง C2 ที่เหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้มากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้สต็อกมีพร้อมส่งแค่ 5 กระสอบเนาะ นะ 5 กระสอบนะคะ ลูกค้า 5 ลูกสุดท้ายนะคะ ลูกค้าราคา 5,000 บาทถ้วนนะคะจำนวนตัวได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะ เสื้อชีฟองได้จำนวนเยอะมากมากๆมากๆเพราะว่าผ้ามันบางมากลูกค้านะคะ ผ้ามันบางผ้าเบามากลูกค้านะคะ เนี่ย นะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาก่อนนะคะ คอมเมนต์ขึ้นไหมคะวันนี้คอมเมนต์ขึ้นไหมคะ
คอมเมนต์ขึ้นค่ะเสียงดังฟังชัดจ้า
อ่ะโอเค เสียงดังฟังชัดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวเลย ใครเอากระสอบรีวิวนะคะ เหมือนเดิมว่ากระสอบรีวิวเราจะส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกระสอบใหม่นะคะ ค่าส่ง 45 กิโลก็เริ่มต้นที่ 160 บาทเท่านั้นถูกมากๆนะ ตอนนี้ว่างพร้อมส่งนะคะ ประมาณ 5 ลูกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะรีวิวไปแล้วก็แขวนไปให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อชีฟอง C2 ลูกค้านะคะ ผ้าเขาจะ มองทะลุนะ ตัวนี้เขาจะไม่ทึบนะคะ สีพื้นลวดลายตัวนี้ก็คือคราปนไปหมดเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้งานญี่ปุ่นนะ งาน KWE ค่ะ งานญี่ปุ่น KWE ค่ะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวให้แอดมินทยอยขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ 50 กิโลค่ะ ลูกค้าไม่ใช่ 45 กิโลแอดมินขออภัย 50 กิโลนะคะ ราคา 5,000 บาทถ้วนจำนวนตัวลูกค้าขาประมาณ 500 ตัวโดยประมาณ 500 ตัวนะคะ ประมาณ 500 ตัวนะคะ เพราะว่าผ้าคือแบบว่าผ้าคือบางเบามากนะคะ ลูกค้า แล้วก็งานสวยด้วยนะคะ งานป้ายห้อยนะคะ ลูกค้านะ งานลวดลายนะคะ ก็คือคราฟปนไปหมดเลยค่ะ ลายดอกแฟชั่นสีสันนะคะ จัดเต็มมากๆตัวนี้ค่ะ ลูกค้านี่ เนี่ย ลูกค้าดูสิ น่ารักมากนะคะน่ารักมากลูกค้าอันนี้มาปกติจะเห็นแบบ background เป็นแบบกระสอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราคือแบบ ย้ายเข้ามาในสตูนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะคะลูกค้า สีขาวลูกคูณสวยมาก50 กิโล 5,000 บาทถ้วนนะคะกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีค่ะใครจะรับกระสอบรีวิวนะคะลูกค้าขา CF เข้ามาได้เลยด่วนๆนะคะตอนนี้นะลูกค้าสวยมากสวยจริงๆลายดอกนี่คือชัดเจนลูกค้าชัดเจนดอกสวยนะคะดอกสวยเลย เนี่ย นะ S M L XL ใส่ได้สีสวยมากค่ะลูกค้านะคะ เดี๋ยวให้แอดมินนะทยอยขึ้นงานให้สวยจริงๆลูกค้าจ๋าลวดลายนะลายดอกไม้นะงานแบบลายสไตล์แบบวินเทจโบฮีเมียนนะคะลูกค้านะงานสีพื้นนะคะลูกค้าจ๋าจัดเต็มเลยอันนี้เป็นงานแบบว่าสายเดี่ยวนะคะสายเดี่ยวเสี่ยวหลุด มืดเหรอ เนี่ยลูกค้าดู สีสวยมากนะคะสีสวยมากส่งให้พี่มุก ส่งให้พี่มุกแขวนได้เลยขึ้นแขวนได้เลยค่ะ นี่ลูกค้าจ๋าสวยมากสวยมากนะคะ เดี๋ยวดูงานไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวดูงานไปเรื่อยๆตัวนี้ได้จำนวนตัวเยอะมากประมาณ500ตัวโดยประมาณอันนี้ของ Uniqlo นะคะ Uniqlo นะคะ เสื้อชีฟอง C2 Fashion ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะป้าย KWE ค่ะลูกค้านะงานญี่ปุ่นนะคะป้าย KWE ค่ะลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่น KWE นะคะสินค้าพร้อมส่งนะ
แล้วอีก
ว่างแค่5กระสอบเท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋าว่างแค่5กระสอบเท่านั้นนะคะ ใครจะรับนะคะกระสอบรีวิวนะคะ แคปภาพทักแชทได้เลยหรือว่า CF ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ก็ได้นะสำหรับลูกค้าที่มาดูไลฟ์สดนะคะ แคปภาพนะคะทักแชทได้เลยหรือว่าจะ CF ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ เยอะจริงๆอ่ะนะแบบเขาก็จะมีทั้งนะลูกค้าขาทรงเชิ้ต นะ ทรงเชิ้ตนะคะทรงแบบสวมหัว นะคะทรงปัดไหล่นะคะลูกค้าขาก็คือครับปนมาหมดอันนี้เป็นสไตล์เชิ้ตนะคะสไตล์เชิ้ตสวยมาก สไตล์ลวดลายโบฮีโบฮีนิดนึง แขนสั้นโบฮีประมาณนี้นะคะ ทรงสวยนะคะเนี่ยลูกค้าดูใกล้ๆดูเนื้อผ้าใกล้ๆได้เลย อ่ะอันนี้ผ้าพีชนะคะอัดพีชนะคะนี่ น่ารักมาก มีงานป้ายห้อยด้วยนะคะคุณพี่ นะตัวนี้ป้ายห้อยเลย 2,990 เยน ญี่ปุ่นแท้เลยตัวนี้อ่ะให้ดูป้ายห้อยพี่มุกโชว์ป้ายห้อยโชว์ราคาให้ลูกค้าดูหน่อย 2,990 เยนโอ้โห แล้วก็เห็นพวก Uniqlo แวบๆด้วยนะนี่แขนสวยค่ะ
สวยมาก
นี่แขนสวยแขนสวย แขนสวยเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าพอขึ้นไม้นะขึ้นราวนะลูกค้า สวยปังมาก
10 อัน
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้มีต่อเดทนะลูกค้าเดี๋ยวมีต่อกระสอบเดทนะลูกค้าขาเดี๋ยวรอติดตามเดทกันเลยนี่ อันนี้เป็นสีชมพูพีชนะคะ นี่เป็นลวดลายเป็นแบบสไตล์เสื้อคลุม โอ้ยสวย โอ้ย ตัวนี้นะคะลูกค้าขาไม่ค่อยได้เปิดรีวิวเท่าไหร่นะเพราะว่าของมาก็คือหมด เนี่ย สวยมาก ใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ แขนยาวแขนสั้นแขนสามส่วนนะคะคุณพี่จ๋าคือคราปนหมด บอกเลยอะ Forever 21 นะคะแอดมินจ๋าโชว์ให้หน่อยนะ Forever 21 มันปังปัวมากคุณพี่ มันปังปัวมาก กระสอบนี้นะ 5,000 บาทไม่ต้องมีถึง30 ล้านก็ซื้อได้อุ๊ย อุ๊ย
อะไรเอ่ยพูดอะไร
อะไรหรอพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะไม่รู้
ฮะอะไรนะขออีกที
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
อะไรนะขออีกที
อุ๊ย
นี่อะไรนะเมื่อกี้ขออีกที
อ่ะ
ตัวนี้โชว์ยัง
ยังเลย สายเดี่ยวเสี่ยวหลุดนะคะเนี่ยอ่ะ สายเดี่ยวเสื้อเชิ้ตเสื้อคลุมนะคะลูกค้าขางานเสื้อแฟชั่นนะคะตัวนี้คือรวมให้หมดเลยในกระสอบนี้นะคะใครที่หางานเสื้อชีฟองไว้ไปขายนะคะสาวออฟฟิศเอ่ยนะคะ นักร้อง
ร้อง เป็นนักร้องอะไร
สาวออฟฟิศเอ่ยนะคะลูกค้าขานักศึกษานะคะวัยรุ่นนะคะฉันนึกถึงหน้าพี่เขาอยู่แน่เลยฉันนึกถึงหน้าลูกค้าอยู่ <laughs> นึกถึงหน้าลูกค้าท่านหนึ่งอยู่ก็เลยแบบอ่ะนักร้องมาเลยอ่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะก็คือตอบโจทย์เลยนะคะได้เยอะมากนี่อันนี้คือรีวิวให้แบบ เดี๋ยวจะรีวิวเร็วๆแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไปไวๆแล้วจะได้แบบว่าจะได้ทันนะคะจะได้ดูกันทั่วถึง ไม่งั้นเดี๋ยวไลฟ์สดมันจะยาวเกินไปคุณพี่นะคะ งานขายดีค่ะงานขายดีเลยตัวนี้นะคะแล้วก็ของเนี่ยเก็บยากใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยกว่าจะได้ครบ50กิโลกว่าจะเก็บได้ครบเนี่ยลูกค้ามันค่อนข้างยากนะคะ
ขอเปลี่ยนให้พูดหน่อยนะใส่เดี่ยว
ได้เลยค่ะ สีเหลือง
คุณเพื่อนถามว่าอุ๊ยมีกี่ตัวคะแม่
อุ๊ย
อุ้ย 30ล้านตัว
มีประมา ณ500ตัวโดยประมาณนะคะลูกค้า500ตัวนะคะเพราะว่าเบามากอันเนี้ยยังไม่หมดหน้าผ้ายังไม่ถึงไหนเลยอ่ะก็คือแบบ ปังมาก
อุ้ย น้องเซ็กซี่อ่ะ
อันนี้เป็นสายเดี่ยวเดี๋ยวเปลี่ยนในหุ่นให้ดูเปลี่ยนในหุ่นให้ดู
แชทที่หลังบ้านแจ้งว่ามี5กระสอบสุดท้ายนะจ๊ะ
5กระสอบสุดท้ายค่ะลูกค้าขาใครจะรับนะคะทักแชทได้เลยค่ะลูกค้าหรือว่าใครอยากเหมาหมดนะก็สามารถทักแชทมาได้เลยค่ะเดี๋ยวให้แอดมินขอราคาพิเศษให้ตัวนี้เป็นแบบว่าสไตล์เลขาเลยนะคะสไตล์เลขา
เลยค่ะ
สไตล์เลขานะคะนี่สไตล์เลขาเลยใส่ทำงานนะคะลูกค้าขาข้าราชการเนาะคุณครูอย่างเงี้ยลูกค้าขาใส่ทำงานได้เลยค่ะตัวนี้ตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์นะคะลูกค้างานสวยน่ารักนะคะใครเอาไปไลฟ์สดขายได้นะคะกับงานเสื้อชีฟองนะคะถ้าถามว่างานขายดีพวกงานเสื้อที่ขายดีประจำโกดังก็จะเป็นงานพวกผ้าคอตตอนเอยผ้าชีฟองเอยชีฟองเนี่ยลูกค้าเหมาตลอดอยู่แล้วพวกคอตตอนพวกชีฟองเนี่ยเวลาของมาปุ๊บนะเหมาตลอดโดนเหมาตลอดเลยลูกค้านะคะตัวนี้ต้องรีบนะคะต้องรีบนิดนึง เนี่ยสวยมากนะคะมันได้ แบบหลากหลายได้แบบแฟชั่นนะคะ เนี่ย ให้ดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพอจบไลฟ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูว่า ถ่ายรูปออกมาแล้วงานสวยขนาดไหนนะคะลูกค้า อันนี้เป็นสไตล์เสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุมเป็นเสื้อคลุมซีทูนะคะลูกค้าขา น่ารักน่ารัก เดี๋ยวขออนุญาตนะขอโชว์ไปแล้วก็ โกยหน้าผ้าไปนะคะลูกค้าเพราะว่าของเยอะมาก งานแบบลูกไม้นะคะงานลวดลายงานสีพื้นนะคะ รับปนไปหมดเลย มีทั้งแบบแฟชั่นวัยรุ่นแบบว่าใส่ทำงานนะคะแบบว่าคุณแม่บ้านนะคะก็มี ไปคัด ลายวินเทจขายก็ได้ตัวนี้มีติดลายวินเทจด้วย อันนี้จะเป็นลายวินเทจนะคะ ลายดอกวินเทจนะคะนี่ อันนี้ลายแบบชิโนรินะคะชิโนรินี่โอ้ยน่ารักตัวนี้น่ารักมากเลยนี่ มันได้ความแฟชั่นหนึ่ง ได้ความแบบสะอาดสองลูกค้านะคะตัวนี้ตอบโจทย์ครบเลยเป็นงานป้าย KWE ป้ายเก่าป้ายเดิมนะคะป้ายประจำของโกดังนะคะลูกค้า เนี่ยสวยมากนะคะแล้วก็ ไม่ได้หากันง่ายๆนะสำหรับงานตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นชีฟอง C2 ปกติถ้าชีฟองทั่วไปก็มีอยู่แล้วมี ตามตลาดทั่วไปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นชีฟอง C2 ค่ะ นะคะก็คือจะ ได้จำนวนเยอะแล้วก็ งานสีสวยสีสดค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ผ้าได้เยอะมากลูกค้า ได้เยอะมากเยอะจริงๆนั่งคัดมันเลยค่ะคุณพี่ขา นั่งคัดมันอันนี้เนื้อผ้าอันนี้เป็นผ้าคิตเตอร์พี่มุก งานสวยใครแบบกำลังหาชีฟองนะคะเอาไปขายกับกางเกงคอตตอนก็ได้กางเกงคอตตอนโกดังก็มีขายนะซื้อไป2กระสอบนี้นะคะแล้วก็ไปจับเซ็ตขายสามารถเปิดร้านขายผ้าได้เลย นะคะซื้อเสื้อไป1กระสอบซื้อกางเกงไป1กระสอบนะคะ ขายได้เลยถ้าตอนนี้ถามว่าโพลีชีฟองโกดังหมดโกดังมีไหมนะตอนนี้ของหมดนะคะจะมีเป็นตัวนี้นะแทนนะคะ ลูกค้าก็อยากเห็นรีวิวนะคะเพราะว่าตัวนี้เปิดรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วโคตรนานอะ ไม่ค่อยได้เปิดรีวิวเลยนะคะเพราะว่าของมาน้อยค่ะของมาเดือนละแค่ 1-2 กระสอบเท่านั้นนะคะแต่ว่าล็อตนี้นะบอกเลยว่า เราอะเก็บมาเราไม่เคยขายเลย เราเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะคะลูกค้า เก็บมาเรื่อยๆเก็บสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะคะเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็เพิ่งจะได้แค่5ลูกเท่านั้นนะคะ เนี่ยสวยปัดไหล่อันนี้เป็นสไตล์ปัดไหล่นะคะ พี่มุกอ่านเม้นให้แนนหน่อยนะ
ลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ค่ะ50กิโล 5,000 บาทถ้วนค่ะลูกค้า50โล 5,000 บาทถ้วนนะคะประมาณ500ตัวโดยประมาณอยู่ในนี้นะคะประมาณ500ตัวนะคะ50กิโลลูกค้าค่ะ 5,000 บาทถ้วนลูกค้าจะรับกระสอบใหม่ก็ได้นะคะไปลุ้นเองหรือว่า ใครที่อยากรับกระสอบรีวิวนะคะกระสอบรีวิวเราก็มีโปรโมชั่นจัดส่งให้ฟรีนะคะลูกค้า เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเปิดงานเดทกันนะคะเป็นเดทโปรโมชั่นพิเศษเป็นเดทที่ ขายดีนะคะตัวนั้นนะเป็นเดทแฟชั่นขายดีเดี๋ยวรอติดตามนะคะลูกค้า อันนี้ของ Abercrombie ค่ะ Abercrombie
กระเป๋า
มันเยอะมากมันเยอะจริงๆเยอะมาก
บอกว่ากระเป๋าใช่
มีติดผ้าคอตตอนมีติดผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนไปด้วยนะลูกค้า แต่ว่ามีไม่เยอะนะ แต่ก็แล้วแต่กระสอบนะคะว่า แต่ละกระสอบจะได้แบบไหนไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผ้าโพลีชีฟองนะคะ เนี่ยอันนี้โอ้โหลายเสือ ใส่เดี่ยวเสือสวยมาก 5,000 บาทค่ะคุ้มจริงๆนะคะคุ้มจริงๆอันนี้งานป้ายห้อย นี่อันนี้งานป้ายห้อยเลย ไม่จกตาลูกค้าอันนี้งานป้ายห้อยนะคะงานป้ายห้อยมีพร้อมแบบ พร้อมอะไรอ่ะโอ้โห เลิศ แขนสั้นแขนยาวตัวนี้ผ้าใส่สบายค่ะใส่แล้วไม่ร้อนนะคะใส่แล้วไม่ร้อน เป็นผ้าแบบใส่แล้วระบายอากาศได้ดีค่ะตัวนี้ โชว์แล้ว ทรงเชิ้ตลูกค้าก็เอาไว้ขายกลุ่มลูกค้าแบบแนวทำงานนะคะทรงแบบสวมหัว ก็ขายกับกลุ่มลูกค้าแม่บ้านนะคะ หรือว่าทรงวินเทจอย่างเงี้ยก็ขายกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นแบบวัยรุ่นก็ได้นะคะทรงวินเทจ สไตล์วินเทจ บางคนเขาก็หาซับในใส่บางคนก็คือโชว์เลยนะ
โชว์ปลา
ใส่แค่บราตัวเดียวนะคะ เนี่ยลายวินเทจนะคะ ลายวินเทจลายแฟชั่นนะคะลูกค้าขาคราจัดเต็มมาให้ในกระสอบเลย มีทุกลวดลายมีทุกสีสัน โชว์ให้ดูเรื่อยๆ
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเรื่อยๆอ่ะพี่มุกเปลี่ยนหุ่นหน่อยจ้ะ
จ้ามา ทิ้งตัวแข็งหนึ่งตัว
น้องมันโด่งดัง
เนี่ยมันน่ารักมันเป็นเสื้อที่แบบ ใส่ everyday look อะคุณพี่นะคะ ใส่ everyday look เลย ใส่ได้ทุกวันนะคะสวยสวย
คุณบอกตัวสวยหนึ่งตัว ตัวสวยตัวหนึ่ง
ซื้อไปขายอะคือคุ้มอะเพราะว่าจำนวนเยอะมากแล้วก็ขายกันนะตัวแบบว่า ขายง่ายๆเลยนะลูกค้าขายง่ายๆเลยก็ตัวละ80
ลูกค้าบอกว่าสวยค่ะ
เนาะเนี่ยงานสวยจริงงานสวยจริง
เอาเน็ตข้างหนึ่ง เน็ตฝั่งข้าง
อันนี้จะเป็นทรงแบบ ทรงแขนค้างคาวดูดิ ตัวนี้ไหมใส่ตัวนี้ไหม
เฮ้ยสวยอ่ะ
ทรงแขนค้างคาว
ดูโปร่งๆใส่สบาย
เนาะ ใครที่ชอบผ้าแบบ เสื้อผ้าแบบใส่สบายๆระบายอากาศอ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ
อุ้ย
น่ารักไหม
หวานหวาน
รอก่อนต่อคิว
ใส่กับกางเกงยีนขาสั้นสีขาวหนึ่งตัวก็ได้
ใช่
หรือว่าจะใส่กับกางเกงยีนขายาวได้หมดเลยแมทได้หมดนะคะแมทได้หมดเลยงานนี้
หมดเวลาแล้วต่อไปค่ะน้องอุ่น ถือว่าน้องเข้ากล้องแล้ว
อันนี้เป็นทรงเชิ้ตทรงเลขา
น้องเข้ากล้องแล้ว
ยังไม่ทันมองเลย
น้องเข้ากล้องแล้ว
ทรงสวยทรงสวยเดี๋ยวขออนุญาตนะลูกค้า โชว์ไปหรือไปโชว์ไปโกยไปนะ อันนี้ก็จะเป็นทรงปัดแหละเอาแบตเตอรี่ต่ำ <laughs> กดอันนี้ให้หน่อยค่ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นทรงแบบตัดลายค่ะนี่แบบนี้นะคะใครสนใจกระสอบรีวิวนะคะทางโกดังจัดส่งให้ฟรีส่งถึงหน้าบ้าน ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคเหนือภาคใต้นะคะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะลูกค้า นะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะลูกค้าจะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะใครที่ หางานเสื้อชีฟองสวยๆไปขายนะคะก็แนะนำงานตัวนี้อุ๊ย ทำไมยิ่งรื้อแล้วมันยิ่งสวยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอ่ะน้องเข้ากล้องแล้วนะ
H&M
ตอนนี้น้องเข้ากล้องแล้วนะ
เข้ากล้องเลยใช่ไหม
เข้ากล้องแล้วเธอ
โอเคน้องไปต่อเลยอันนี้ของ H&M ค่ะเดี๋ยวให้แอดมินมุกเปลี่ยนชุดให้น้อง
อ่ะน้องไปต่อ
ไหนวะ
ยิ่งรื้อยิ่งสวยยิ่งรื้อยิ่งสวย
เดินได้
ยิ่งรื้อยิ่งสวยค่ะ
อยากเคาะกระดิ่งไม่ได้เคาะ
นี่ถ้าถ่ายรูปนะฉันว่าต้องปังอ่ะ อันนี้ Uniqlo นะคะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo จริงไม่จกตานะคะ หาตัวสวยๆพอเจอตัวสวยๆแล้วมันแบบ มันใจฟู มันใจฟู อันนี้จะเป็นทรงเชิ้ตนะคะนี่ทรงเชิ้ตนะ
อย่าขายโชว์กล้อง
ใส่ได้ไหมใส่ฝ่อมากเลยเป้าน้อง
ได้ จ้า น้องยังไม่ได้เจาะกระดุมยังไม่ได้เจาะ
อันนี้รูดซิปขึ้นให้น้องหน่อย
ดูสิ
อันนี้เป็นสไตล์แบบค้างคาวแขนค้างคาวค่ะ แขนค้างคาว
ถ้าใส่อันนี้นะ
ได้เยอะจริงบอกเลยคุณพี่ได้เยอะจริงๆได้เยอะมากๆเยอะแบบโคตรๆเยอะสุด
หันน้องเข้าไปหันหน้าหาเนี่ย
ๆเยอะสุดๆไปเลย คือคุ้มเลยคุณพี่คือคุ้มเลย ขายคู่กับกระโปรงเป็นแบบเซ็ตทำงานนะลูกค้าได้เลย
สวยอ่ะเนี่ยน้องใส่แบบนี้ใส่เลย เลี้ยวไป
นะคะขายเป็นเซ็ตทำงานได้เลยนะคะ ขอรื้อหน่อยเถอะเพราะว่าเยอะมาก
อุ้ย ล็อกอ่ะ
ดูแบบไปไม่ถึงไหนเลยอะแต่มันเยอะมากอะนะคะเดี๋ยวต่อไปเปิดไลฟ์
มันต้องไปฝั่งนี้
เอาหุ่นออกมา
เดทนะลูกค้าเดี๋ยวรอติดตามไลฟ์ต่อไปกันด้วยนะ
ลากหุ่นออกมาก่อนแล้วพี่เข้าไป เออลากออกมาเออแล้วพี่เข้าไปดันให้ชิดเลย
เนี่ย
ไม่ต้องเว้นระยะ
อุ้ยตัวนี้สวยจัง โอ้โหมีบางตัวเขามีที่รองบ่านะคะเขาบางตัวเขามีที่รองบ่าเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เป็นใส่สไตล์แบบ
ลองบ่า
oversize เนาะเป็นแบบหลวมๆนะคะหลวมๆสวย ขออนุญาตโกยนะ
บนเลย
เยอะมากเยอะมาก อันนี้จะเป็นแขนกุดนะคะแขนกุดนะ ใครที่เห็นงานนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรี อ่ะอันนี้แต่งมุกที่คอปกเขาเป็นสีชมพู เป็นสีชมพูนูดสวยมากป้ายห้อยด้วย อุ้ยดูดิดูในหุ่นสิลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะแขนเขาเป็นแบบว่าพองๆอ่ะโคตรใส่ฝอเลยอ่ะ
ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคไหม
สวยสวยสวย
โอเค
ทรงสวยเลยอ่ะ รถอ่ะ ฉันขอโกยหน่อยนะฉันขอโกยหน้าผ้าหน่อย
คุณไม่ได้ทิ้งอะไรนะ
ฉันขอโกยหน้าผ้าหน่อย ผ้าบางตัวเขาเป็นในนี้นะเขาเป็นตีเส้นเป็นแบบ เป็น glitter อะลูกค้านะคะเป็นตีเส้น
ใช่
glitter นะคะ ตีเส้นแบบสวยเลยนะคะ สไตล์มันไม่ได้แก่ไม่เชยนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ปัดไหล่เนาะใครที่ชอบตัวนี้ KWE 711 ค่ะ KWE 711 นะคะ711 นะคะลูกค้าขาตัวนี้งาน50 กิโลราคา 5,000 บาทถ้วนนะคะลูกค้าวันนี้มาเปิดรีวิวให้ชมนะคะลูกค้าขาช่วงซัมเมอร์นี้จะต้องขายดีแน่นอนเพราะว่าตัวนี้งานแบบค่อนข้างที่จะหายากเก็บยากนะคะกว่าจะเก็บได้ครบเนี่ยก็คือแบบ โอ้โหก็จุกนะก็จุกนะกว่าจะเก็บครบอะเพราะว่ามันเยอะแล้วก็ได้จำนวนตัวเยอะขนาด50 กิโลเขาอะเขายังแบบ ได้ประมาณ500ตัวลูกค้าแล้วคิดดูดิ ถ้าเป็นลูกใหญ่นะโอ้โห คงอลังการงานสร้างมาก อันนี้เป็นยังไงวะ อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้
น่ารัก
นี่น่ารักน่ารักนะคะ ทำงานงานบุญนะคะใส่ทำงาน ใส่ลำลองนะคะลูกค้าขาใส่แบบ everyday ได้เลยตัวนี้
อยู่ไม่ออกแล้ว
อันนี้เป็นเสื้อคลุมตัวยาวนะคะคลุมบิกินี่ได้สาวๆทะเล ไปทะเลใดๆนะคะลูกค้าใส่คลุมบิกินี่ได้เลย
อ่ะโอเคพอออก
นี่ สวยสวยถ้าดูใกล้ๆนะจะสวยมากเพราะว่าผ้าเขาแบบว่า
น่ารักอ่ะ
สีสวยมาก
ตัวนี้เสร็จแล้วเนาะ
โชว์แล้วจ้ะ
น่ารักอ่ะ
แล้วก็ทรงก็คือแบบแฟชั่นทันสมัยไม่แก่นะลูกค้าไม่แก่นะทรงสวยเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบ mini dress ยาวนะคะ mini dress เนาะ มีติดทรง mini dress ด้วยนะคะเป็นแบบว่าคลุมสะโพกเบาๆนะคะมีติดไปด้วยนะคะ ใครที่กำลังหางานนะคะ ลูกค้าโกดังก็คือมีจัดจำหน่ายหลายงานหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าขาทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าขาใครที่กำลังจะแบบว่าทำธุรกิจเสื้อผ้ามือสองนะคะ ก็ ฝากโกดัง sabuyorder เป็นอีกหนึ่งโกดังที่ เป็นตัวเลือกของลูกค้าละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โห บอกเลยว่า แต่ละงานก็คือขายดิบขายดีนะคะ ลูกค้าแล้วก็ เร็วๆนี้นะ ก็อาจจะมีแบบ ป้ายใหม่นะคะ เข้ามา ให้ลูกค้าได้แบบว่ามีตัวเลือกนะคะ มีสินค้าสวยๆนะคะ ไปขายกัน ว่าต้องบอกเลยว่าแต่ละป้ายอ่ะเสน่ห์เขาอ่ะ แตกต่างกันออกไป โอ้โห สวยมากตัวนี้ สวยมากตัวนี้
สวยมากเลยตรงนี้
อุ้ย โยนไปทางโน้น
สวยมาก คือแบบแอดมินเห็นนะ คือแอดมินอยากถ่ายรูปแล้วนะ
ใช่โยนแล้วอยาก
มันสวยอะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับงานตัวนี้วันนี้มาเปิดกระสอบรีวิวให้ชมนะคะ ตัวนี้ 5,000 บาทลูกค้า ราคาไม่แพงนะ ขอ 5,000 หาร 500นะคะ
ได้ค่ะตกตัวละ10ไหม
ตัวละ 10 บาทปะ
ใช่
ตัวละ 10 บาทค่ะขาย 35 3 ตัวร้อยยังได้กำไรเลยคุณพี่
อะไรเงินแดง
อ่ะอันนี้ของ Forever 21 นะคะ พวกชีฟองเขาจะไม่ค่อยติดแบรนด์มากมายนะคะ ลูกค้าเนาะส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบ งานแบรนด์ที่เราไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตานะคะ ลูกค้าแต่ก็อาจจะเป็นแบรนด์ดัง ๆ ของฝั่งเขานะคะ ก็ไปลองดูละกัน เดี๋ยวต่อไปเปิดงานเดรสกันต่อนะคะ เดี๋ยวรอติดตามงานเดรสกันนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมารอติดตามงานเดรสกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อขึ้นมาก่อน อ่ะ โอ้โหล่างๆมีแต่สีสวยๆว่ะ อันนี้มีที่รองบ่าด้วย
คุย
สไตล์แบบวินเทจเลย
สวยโยนไป
ใส่กางเกงยีนอ่ะ สวยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวว่าไปสวยนะ
หัวไฟ
เปิดรีวิวครั้งล่าสุดตัวนี้ก็คือประมาณปีที่แล้ว ปีที่แล้วจริงๆนะคะ ประมาณเดือน 5ประมาณเดือนนี้แหละ เดือนพฤศจิกเอ้ยเดือนพฤษภาประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือมาอัปเดต อันนี้ของ H&M อันนี้เป็นแบบว่าตรงเสื้อไม่ค่อยโชว์ แต่ว่าเขาจะโชว์ช่วงแขนนะคะ แล้วก็แขนเขาจะเป็นแบบนี้ สวยไหม
อืม
อ่ะแขนสวยนะคะ แขนสวยเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ 711 นะคะ KWE 711 นะคะ เสื้อชีฟอง C2 แฟชั่นนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวแอดมินก็ขออนุญาตรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ ลูกค้าคนไหนที่เห็นงานนะคะ ลูกค้าขาสนใจนะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ ลูกค้าใครที่เป็นสาย CF กระสอบรีวิวนะคะ ทักแชทมาสอบถามแอดมินก่อนว่ากระสอบรีวิวนี้ว่างไหมนะคะ แล้วค่อย สั่งซื้อนะเผื่อบางทีลูกค้าที่เขามาดูไลฟ์สดย้อนหลังหรือว่าไลฟ์สดไม่แจ้งเตือนนะคะ ลูกค้าเขาไม่เห็นไง มาตาม CF ย้อนหลังนะ ก็ประมาณนี้ละกันค่ะลูกค้าค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเปิดงานเดทกันนะคะลูกค้าเดี๋ยวไปไลฟ์ต่อไปเลยนะงานเดทเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์สถานที่แล้วก็ แยกงานที่ไว้ถ่ายรูปก่อนนะคะลูกค้าเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเจอกันนะคะ บ๊ายบาย